ถ้าวันนี้เราไม่ขยับหรือก้าวออกมาในวันนั้นเนี่ย คุณจะต้องเจอกับความลำบากค่ะ ในอนาคต ก้าวแรกอ่ะ มันก็เหนื่อยเสมอแหละ แล้วมันก็ยากสำหรับทุกคนที่คิด ชีวิตครอบครัวมันลำบากไง ลูกเราก็รออยู่ไง แม่เราก็แก่เฒ่าทุกวัน พ่อเราก็แก่เฒ่าทุกวัน เราจะรออะไรอ่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้เรายังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม วันนี้ก็เหมือนเดิม พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม จะปลีกเวลามางาน Success เดือนละหนึ่งครั้งมันก็ยากเหลือเกิน อยากสำเร็จ แต่คุณไม่ก้าวออกมา แล้วอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงได้อะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับความลำบากที่รอเราอยู่ข้างหน้า จับมือกับสปอนเซอร์และ partner ของท่าน เดินก้าวออกไป เดินออกมาจากความกลัวค่ะ จงเดินออกมาจากความกลัว ลุกขึ้นมา แล้วพร้อมลุยไปกับทีมของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จ